เปิดโพสต์ล่าสุดสงกรานต์ หลังกลับมาจากบาหลี งานนี้หลักฐานชัดเจน ชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่น หลังจากที่นางเอกสาวแมท ภีรนีย์หลบอากาศร้อนในเมืองไทย ไปพักผ่อนแบบชิลๆที่บาหลีในช่วงวันหยุดสงกรานต์ ก่อนที่เพจดังอย่างเจ๊เผือก จะออกมาเผยภาพหวานใจหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ ที่ได้เดินทางมาพักผ่อนในทริปบาหลีกับนางเอกสาวด้วยเช่นกันสงกรานต์อยู่ในเฟรมแมท ขณะฝ่ายชายเดินถอดเสื้อคลายร้อน เช่นเดียวกับสาวแมทในชุดบิกินี่ ยืนหันหลังใส่หมวก เรียกว่าถอดเสื้อรับร้อนกันทั้งคู่ จนชาวเน็ตแห่ซูมกันสนั่น ล่าสุดเมื่อกลับมาจากบาหลีแล้ว หนุ่มสงกรานต์ก็ได้เคลื่อนไหวทันที และมีคนจับได้ว่าไปกับสาวแมท สงกรานต์ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องปกปิดอีกต่อไป ทีนี้สงกรานต์ก็เลยลงรูปที่ไปเที่ยวบาหลีเองเลยโดยได้ระบุข้อความว่า Tiny Human Lost in the Majesty of Nature แต่งานนี้ไม่เว้นเจอคอมเมนต์ชาวเน็ต หลังทั้งคู่แมทและสงกรานต์แอบไปเที่ยวด้วยกัน โดยชาวเน็ตได้บอกว่าสงสารแอฟ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ